ไปหมดแล้วรอบ
เสียงดัง
อาหารหมดเลย
อ๋อเป็นไก่ดำ
ครับไก่ดำ
ก็สวัสดีครับ พี่น้องผู้ชื่นชมชื่นชอบการเลี้ยงไก่ วันนี้ผมมาบ้านฉางระยองมาแนะนำวัยรุ่นสร้างตัว อีกคนหนึ่งอ่ะเกษตรกรแนะนำตัวเองหนะครับ
ครับ ผมว่านายศิลาสุขนินครับก็คือกุ้งครับเรียกง่ายๆว่ากุ้ง
ปัจจุบัน
ทำงานบริษัทครับ
ทำงานด้วย
ใช่ครับ
ทำงานบริษัท
ครับผม
สรุปก็คือเป็นเกษตรพาร์ทไทม์
ใช่ครับ <laughs> เสริมครับ
เป็นผู้ช่วยคุณพ่อ
ครับของตัวเองก็มีอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าเราไม่สามารถเลี้ยงได้เยอะเพราะว่าเราทำงานประจำครับ
ใช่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  แล้วแล้วยังไงอ่ะ ถึงคิดจะทำทั้งๆที่เรามีงานอยู่แล้ว มันเหนื่อยนะ
ครับคือเรื่องด้วยว่าเรามันเจอช่วงของเศรษฐกิจครับก็คือพิษเศรษฐกิจ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเคว้งหรือเปล่า
อือฮึ
ก็เลย คิดจะหาอะไรทำอะไรอย่างนี้ครับใช่ครับก็เลย
เสริม
ลงทุน ซื้อไก่มาดู ก็กะจะเลี้ยงเพื่อขายไข่แล้วก็เพาะพันธุ์ขายด้วยแล้วก็เพาะเพื่อ ผลิตเองก็คือไม่ต้องไปซื้อลูกจากฟาร์มมาอะไรเงี้ยครับแต่ชุดแรกเรามาหยั่งเชิงดูก่อนว่า มันยากไหมมันลงทุนเยอะไหมในความเป็นจริงอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องมาลองชุดใหญ่ก็คือชุดสองร้อยตัวนี้ก่อน
ก็คือ ตอนเนี้ยเราไม่มีพื้นฐานเลย
ไม่มีครับเริ่มใหม่ครับ
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่เป็นศูนย์เริ่ม
เริ่ม
เริ่มจากศูนย์เลย
ศูนย์เลยครับไม่มีความรู้ด้านนี้
ถ้าเช็ค เช็ควงจรชีวิต เช็ควิธีการดำเนินการได้แล้ว step ต่อไปก็คือเราจะผลิตลูกเจี๊ยบเอง
ลูกเจี๊ยบเองครับใช่ครับ
เพื่อมีเผื่อมีคนสนใจ อยากจะเลี้ยง
ใช่
เราก็จะพร้อมที่จะส่งพร้อมที่จะจำหน่าย
ครับผม ก็ หลักๆเลี้ยงขายครับ ส่วนที่เหลือหรือ ดูแล้วมันเกินจำนวนครับเราก็เอามาไว้สำหรับผลิตไข่เองไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องอะไรครับ เราก็ผลิตของเราเรื่อย
คือไข่เนี่ย ถ้า มันไข่โดยธรรมชาติเนี่ย มันจะเป็นต้องมีตัวตัวผู้ไหม
ๆอ่าสายพันธุ์ของไก่ไข่
อ่า
อ่าปกติมันจะไข่อยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องมีตัวผู้
ปกติจะไข่อยู่แล้ว แต่ถ้ามีตัวผู้เข้ามาเนี่ย
ใช่ครับ
หมายความว่า
มันจะมีเชื้อ
เชื้อมันสมบูรณ์พร้อมที่จะฟักไข่ได้เฉยๆแค่นั้น
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ถ้ามีเชื้อเข้ามาก็ ตัวนั้นจะเป็น อ่าเป็นตัวไข่นั้นจะเป็นตัวประมาณสี่วันไม่เกินแปดวันครับส่องดูก็จะรู้ว่ามันมีเชื้อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ แต่ช่วงนี้เราไม่ต้องไม่ต้องส่องแล้วเพราะว่าเราแยกตัวผู้ออกไปแล้วยังไงก็ชัวร์ๆไม่มีเชื้อแน่นอนครับ
แล้วคิดยังไงเลือกสายพันธุ์ไฮบริด
อืมไฮบริดนี่
การตัดสินใจตอนแรกดูจากข้อมูลอะไร มาเป็นตัวมาพื้นฐานมาตัดสินใจใช้ไฮบริดซึ่งซึ่งสายไก่สายพันธุ์ไข่ในประเทศไทยก็มีอยู่หลายสายพันธุ์
ดูจาก คือไฮบริดในตอนนั้นเราเราเราก็ไม่ได้กะว่าจะมาตกลงที่ไฮบริดหรอกครับทีนี้เราศึกษาข้อมูลในทางอินเทอร์เน็ต เรา Google ดูอะไรเงี้ยครับก็ได้ข้อมูลมาจาก ที่หนึ่งอ้างอิงจากกรมปศุสัตว์อะไรเงี้ยเขาบอกว่าสายพันธุ์ไฮบริดเป็นสายพันธุ์ที่ว่าให้ไข่ได้เร็ว เราก็เลยตัดใจว่างั้นเอาไฮบริดก่อน แต่พันธุ์แท้เราก็เลี้ยงครับแต่ว่าทีนี้เราไฮบริดมันได้ไข่เร็วห้าเดือนห้าเดือนกว่าๆจะเริ่มเห็นฟองแรกแล้วอะไรประมาณเนี้ย
คำว่าห้าเดือนเริ่มเริ่มจากลูกเจี๊ยบเลย
ใช่ครับ ห้าเดือนห้าเดือนปลายๆห้าเดือนกลางๆประมาณนี้ครับจะเริ่มเห็นไข่ฟองแรกแล้วก็หกหกเดือนหกหกเดือนเกือบเกือบเจ็ดเดือนนี้ก็จะได้เริ่มเห็นไข่ที่ว่า
เริ่มเห็นไข่แล้วไข่รุ่นแรกๆ
ใช่เห็นไข่โตโตใช่ แรกๆมันจะเป็นไข่สาวครับ
อืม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 
ลูกมันจะเล็ก
ใช่ใช่
อ่าประมาณสักหกเดือนกว่าๆเนี่ยลูกมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทีละนิดครับ ก็จะได้ไซส์ตามที่ตลาดเขาต้องการก็คือ ตอนเนี้ยมันตกประมาณเบอร์ห้าแต่ทีนี้
อืมอืมอืม
ถ้ามันขายได้สักพักได้สักประมาณสักเดือนหนึ่งครับมันจะเริ่มขึ้นเป็นเบอร์สามเบอร์สองเบอร์หนึ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เท่าที่สังเกตก็ บางตัวก็เริ่มให้ไข่ใหญ่แล้วครับ อาจจะเป็นตัวที่ออกไข่แรกๆก่อนก็เลย ใหญ่เร็วกว่าพวกเขาหน่อย
อืมก็คือจริงๆแล้ว มันก็ไม่จำเป็นต้องทำเยอะเพราะว่ามันเราแบ่งเวลาส่วนหนึ่งไปทำงานด้วยเอาเวลาส่วนหนึ่งมาดูแลตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่
สิ่งหนึ่งก็คือเรา ไม่ต้องไปฟุ้งเฟ้อไม่ต้องไป
มันลงอยู่กับไข่นี่แหละครับ
อ่าอ่าอ่าเราเราเราแบบมันจะทำให้เราเวลาน้อยสำหรับการไป ทำกิจกรรมอย่างอื่นออกจากกลับจากจากโรงงานก็มาดูไก่
ใช่ครับ
ดูสวน
ต้องดูน้ำก่อนเลยอันดับแรกมาถึงก็ดูน้ำดูอาหารครับ
อ่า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 จะทำให้เวลาเราที่จะไปโน่นนี่นั่นมันก็จะไม่ค่อยมีละ
ไม่ค่อยมีครับ
อ่าอ่าหรือถ้าอ่าครอบครัวก็จะเออเออเออเหล้ายาก็จะจะละไปโดยปริยาย
พักพวก พักพวกชวนก็ไม่ได้ไปครับ ก็ ละลงหน่อยครับ
บ้างอ่าละลงหน่อย แล้วกิจกรรมที่ทำ เนาะ
<laughs> ครับ
มีอะไรจะฝากถึงผู้ที่สนใจเลี้ยงเลี้ยงไก่ไหม
ก็คือลองไม่ต้องลองเยอะนะครับก็ ลองน้อยๆเรียนรู้มันครับไก่ก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรยากครับ เราแค่ รู้ว่ามัน ต้องอยู่ต้องกินป่วยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องดูแลเรื่องยาด้วย
เรื่องยาครับ
เรื่องอาหารด้วยดูความผิดปกติของตัวไก่ด้วย
แล้วก็ขึ้นอยู่กับอากาศช่วงนั้นด้วยนะครับถ้าไปซื้อตรงกับช่วงฝนนี่ก็ ไม่แนะนำให้ปล่อยออกข้างนอกนะครับไก่จะป่วยง่าย
อ๋อแต่ถ้าเป็นหน้าแล้งอะไรก็ปล่อยตามอิสระแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยกักบริเวณนั้นก็จะดีจะดีที่สุด
ไก่ป่วยง่าย ปล่อยตามอิสระเลยครับ ใช่ครับ ป่วยง่ายครับถ้าโดนฝนตากฝนไก่มันชอบชอบดื้อครับ บางทีเดินตากฝนอยู่งั้นน่ะเราต้องไปต้อนเข้ามาที่ร่ม
เอ๊ะเห็นบางฟาร์มเขาเขาเขาเลี้ยง
มันเหมือนมันเล่น
เขาเปิดเพลงให้ให้มันฟังด้วยเขาบอกไข่ไก่อารมณ์ดีเขาว่าอย่างเงี้ย
ก็ น่าลองอยู่ครับก็
เออเออเขาบอกว่าถ้ามันอยู่ภายใต้แต่ภาวะที่ไม่เครียด
น่าลอง
เอ่อมีเพลงให้ฟังมีเพลงให้ฟังแล้วมัน
วิตามินช่วยได้ครับ
ไข่ก็จะออกดีอะไรประมาณนั้น
ไข่ดี ครับไข่ดีไข่แดง ก็น่าจะมีส่วนนะครับ แต่ยังไม่ได้ยัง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 ไม่ได้ยังไม่ได้ทำตอนนี้ก็คือ ปกติตอนนี้ก็จะมี เป็นวิตามินแต่วิตามินเราก็เลือกตัวครับเลือกตัวที่ว่าไม่มีเอ่อสารปฏิชีวนะ ก็เป็นแบบวิตามินเพียวๆอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ไม่มีตัวยาผสม
แต่เห็นบาง บางสวนบางฟาร์ม เขาบอกว่าดาวเรือง ดาวเรืองให้ไก่กินไข่เหลืองจะสวย
ไข่เหลือง อ๋อ
ไข่เหลืองจะสวย
ตอนนี้ก็ เหลืองเหลืองอมแดงนะครับ
อ่าอ่าอ่าเขาบอกว่าถ้ากินดาวเรืองกินดอกดาวเรืองไข่จะสวยไข่เหลืองจะสวยมากเลย
ก็มีกระถินมีอะไร ต้องลอง
ลอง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 ศึกษาดู
ลองปลูกปลูกทิ้งทิ้งไว้ดู
อ่าลองศึกษาดูเผื่อเผื่อมันจะใช่พอมันใช่ปั๊บมันก็จะทำให้เราลดต้นทุนลงอาหารค่าอาหารได้อีก
ใช่ แล้วก็
ตอนนี้อาหารหลัก
หลักๆเลยตอนนี้เราเป็นอาหารสำเร็จรูป อัดเม็ดครับ อ่าผสมกับ มันหมักยีสต์เป็นหลักเลยครับยืนยืนพื้นสองตัวนี้ ตั้งแต่แรกเลยแล้วทีนี้จะมีเสริมมาพวกเป็นเศษผักใบกระถินมั่งนานๆทีก็จะมีพวก อ่า หญ้าขน
ๆอืม
มาเสริมมา
อืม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 
เด็ดเด็ดเด็ดมาแล้วก็โยนใส่ในเล้าครับ
อืมอืมอืม
ก็จะเป็นเสริมอีกทีหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็จะมีเสริมประมาณสองสามวันประมาณนี้ครับ
ลองดู
ครับผม
ลองดูเพื่อเพื่อ มันประสบความสำเร็จ รายได้เสริมก็จะเข้ามานอกเหนือจากงานประจำที่เราทำอยู่แล้ว
ใช่ อย่างน้อยก็เดือนเดือนหนึ่งน่าจะได้อยู่ครับเท่าที่คำนวณคำนวณดูนะครับ ไก่จะได้คืนประมาณอายุประมาณสักปีนึงเริ่มจะได้คืนจะอยู่ในช่วงประมาณนั้น
ก็วันนี้ขอบคุณ
ระหว่างนี้
พี่น้องที่ติดตามรับฟังนะครับสำหรับผู้เกษตรกรผู้สนใจเลี้ยงไก่เขตระยองนะครับก็ถ้าสนใจจะมาดู สนใจจะมาศึกษาสนใจจะมาดูแนวทางเผื่อวันข้างหน้า น้องกุ้งก็จะเพาะพันธุ์ขายด้วยนะเพาะพันธุ์ขายด้วยเผื่อสนใจอ่าบอกเบอร์โทรหน่อย
เพาะพันธุ์ขายเองครับ อ่าศูนย์เก้าสี่สี่ศูนย์หนึ่งห้าสามห้าศูนย์ครับ
ผมจะลงขึ้นเบอร์โทรให้ไว้ในคลิปก็เดี๋ยวเกษตรกรท่านใดที่สนใจเขตระยองบ้านฉางติดต่อได้ครับที่เขตไหนที่นี่
อยู่เขตสำนักกระท้อนวัดสมบูรณารามครับ
วัดสมบูรณ์
นาราม
นารามก็เข้ามาก็
ครับอยู่ใกล้วัดเลยครับ
ซอย
เทศบาลสามสิบสี่ทับหนึ่งครับ
สามสี่ทับหนึ่งเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ในคลิปสำหรับเกษตรกรพี่น้องที่สนใจผู้ต้องการเลี้ยงไก่ เพื่อเป็นรายได้เสริม รายได้เสริมหรือจะเป็นรายได้หลักก็ได้แต่ช่วงเบื้องต้นๆก็คือแนะนำเป็นรายได้เสริมก่อนเพื่อมันไปได้เพื่อมันมีทิศทางที่แนวโน้มที่ดีขึ้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
เนาะ
แนะนำเป็นรายได้รายได้เสริมดีกว่าเพราะว่า
ใช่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 
เราอย่าไปมุ่งเน้นจะเอากำไรซะเยอะขนาดนั้นนะจะจะไม่ใช่ผล
อ่า มันก็คงไม่ต่างกับเชิงเดี่ยวอย่างอื่น
ครับใช่ครับ
ใช่ไหม มันก็คงไม่ต่างกับเชิงเดี่ยวอย่างอื่นแต่ถ้าเป็นรายได้เสริมมีความสุขวันหยุดกับการอยู่กับ
ใช่ครับ อยู่กับไก่ครับ
สัตว์เลี้ยงอยู่กับสวนอยู่กับอะไรมันก็น่าจะโอเคกว่าเราก็จะไม่เครียดด้วย
ใช่ครับ
เครียดมาทั้งอาทิตย์
บางทีก็นั่งอยู่กับไก่อะ
อ่าพอวันหยุดอ่าใช่ใช่ใช่ก็โอเคอ่าก็โอเคก็ก็น่าจะนั่นกว่าเนาะ
นั่งดูไก่ทั้งวันเลยก็มี
วันนี้ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมช่องอีสานคักคักวันนี้นำเสนอเป็นภาคภาษาไทย อาจจะผิดคอนเซปต์หน่อยเพราะน้องเขาเป็นคนพื้นที่เนาะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมข้อมูลเรื่องการเกษตรจากช่องอีสานคักคักอาชีพเสริมจากรายได้ประจำก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกณเวลาแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้ การที่เราสามารถผลิตอาหารเองได้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสนใจการเลี้ยงไก่ไข่ ก็ผมจะให้เบอร์โทรของ น้องกุ้งไว้นะครับเกษตรกรท่านใดสนใจก็ โทรปรึกษาหรือไม่ก็ไปดูงานที่บ้านฉางได้ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอีสานคักคักท่านจะได้ไม่พลาดติดตามชมคลิปดีๆสาระเรื่องการเกษตรมีที่นี่สำหรับการติดตามขอบคุณวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณครับไว้กันเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ